บุ๋ม ปนัดดายื่นคำขาดประกาศชัดชีวิตคู่ถึง ‘ก๊อต’ เรื่องนี้ ตั้งแต่คู่รักบุ๋ม ปนัดดาและสามีก๊อต อธิปมีลูกชายตัวน้อยน้องอเล็กมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ทั้งสองต่างก็ช่วยกันทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกได้อย่างดีไร้ที่ติ แต่ก็ยังหาเวลาให้ได้อยู่ด้วยกันบ้าง เติมความหวานความรักกันตลอด แต่ช่วงนี้กระแสข่าวโลกสองใบมาแรง งานนี้แม่บุ๋มก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ หากเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ของเธอนั้นจะทำอย่างไร บุ๋มบอกว่าถ้าใจเขาไม่ได้อยู่กับเรามันก็ไม่มีความสุข จะไปนรกหรือสวรรค์ก็แล้วแต่บุญกรรมของเขา แต่ไม่มีทางที่จะได้อยู่ร่วมโลกกัน ซึ่งคู่ของตนมีการคุยกันตั้งแต่แรก นอกใจไม่ได้ นอกกายตายค่ะ ถ้ามีโลกใบที่สองก็เหมือนการหยามเกียรติหยามความรักที่เราทุ่มเทให้ นั่นจึงเป็นส่วนใหญ่ที่ผู้ชายไม่ค่อยบอก ถ้าบอกก็คงรู้อนาคตตัวเองว่าจะได้ไปคุยกับรากมะม่วง ถ้ารักเราแล้วขอมีอีกคนเพิ่มนั่นแสดงว่าเขาไม่ได้รักเรา เขารักตัวเองและเห็นแก่ตัว ดังนั้นการให้เกียรติกันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด